โหวต The Anime of the Year
เออ
มานั่งวิเคราะห์กันซิว่ามีอนิเมะเรื่องไหนที่เหมาะสมที่จะได้ Anime of the Year บ้าง รอดู My Hero Academia ขอบคุณครับ งานกูที่ไหนนะ <laughs> สายยันสวัสดิ์ครับพี่ตะวันสวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูครับโหวต Anime of the Year โหวตตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 25 มกรานะครับ มา Anime of the Year โหวตอ้าว มาถึงก็ให้กูโหวตเลยเหรอ
อันนี้ character
เรามาดู
อ่า
Man of the Year สามารถโหวตได้ 2 ตัว โอ
เลือกโคตรยากอะพี่
้ โหเฮียยากอยู่นะ
เลือกโคตรยาก
โอ้โห
โอ้โห
เลือกโคตรยากอะ
โอ้ยากอยู่นะ
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เลือกโคตรยากหือ
อุ้ย
พี่คิดยังไงกับไททันภาค 4 เอ้ยไททันภาค 4 สนุกนะ มันออกฮานิดนึงอะนึกออกปะอันนี้แอบ spoil ตอนที่ 5 นะ ที่เอเลนเปิดสงครามกับเอลเดีย เอ้ย ไม่ใช่ มาเล พอฟาโก้แม่งจูงมือเอเลนมาหาไลเนอร์อย่างเงี้ยไลเนอร์แบบฮะเอเลนมาทำอะไรที่นี่ฮะเอเลน กูมาบึ้มบ้านมึง
อ๋อ
เหมือนที่มึงมาบึ้มบ้านกูไง เมื่อ 5ปีก่อน
ไรเดอร์แบบ
อะไรแบบนี้ เอเลน วันนั้นฉันไม่มีทางเลือก ฉันอยากทำภารกิจ งั้นเหรอ แม้กูโดนไททันแดก นายไม่มีทางเลือก ฉันก็ไม่มีทางเลือกเหมือนกัน
อยาก
อะไรประมาณนี้แต่ชอบมันแบบไลเนอร์มันเป็น
ครับ
character ที่ถ้าเราเห็นมันครั้งแรกเงี้ยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยไลเนอร์มันต้องเป็นแบบตัวเข้มๆเฮ้ยแบบเฮ้ยนี่ฉันจะต้องบุกทะลวงมันเข้าไปฟันฝันร้ายให้สูญสิ้นอะไรแบบนี้
ใช่ปานเพลิง
แต่กลายเป็นว่าไลเนอร์แม่งแบบกลายเป็นคนที่ทำเหี้ยอะไรไม่ถูกไม่เอเลนฉันขอโทษฉันพังกำแพงฉันฆ่าแม่นายแม่มึงตายก็เพราะกูอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วมันแอบตลกนิดนึงมันไม่แอบตลกหรอกกูฮาเลยละกูลั่นเลยวันนั้นกูนั่งดูไลเนอร์ร้องไห้แล้วกู
ไม่ได้ นั่นแม่นายหรอ
<laughs> ว้ายว้ายอีโง่โอเคมา เราจะมาดูกันนะครับว่าตัวละครชาย
Man of the Year
แล้วพี่ต้องคิดยังไงพี่เสด็จถึงมาเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเล่นอนิเมะ Award ก่อน <laughs> เดี๋ยวมาตอบอนิเมะ
ก่อนที่มันจะออก ทะเล
Man of the Year โหวตได้2คนนะ ซึ่งโอ้ถ้ากูโหวตได้นี่กูจะอยากจะโหวตทั้ง list เลยอะนึกออกปะถ้ากูแบบชอบจริงๆนะตัวหนึ่งอะ คือตัวนี้
อืม
เคียวยะจากเรื่อง
ไอ้นานะ
นี่ใช่เรื่องแผนลับดับศัตรูคือแอบชอบส่วนตัวตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครที่เราเดาทางไม่ถูกอะเราเดาทางของไอตัวเคียวยะไม่ถูกเลยคือเราไม่รู้ว่าแม่งรู้สึกอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยอย่างแอบ spoil นานะนิดนึงใน EP ที่3เดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บนึงขอสักครู่ในตอนที่ 3ของนานะแม่งฮาตรงที่ว่าคือนานะเนี่ยวางแผนฆ่าเคียวยะโดยการจุดระเบิดใส่เคียวยะเคียวยะระเบิดตุ้มนานะยืนมองคือนึกสภาพระเบิดหลังโรงเรียนแม่งไม่มีใครรู้หรอกเว้ยคนเขาก็อยู่หน้าโรงเรียนหรืออยู่ในห้องอะไรอย่างงี้กันหมดอะแล้วอยู่ๆเกิดระเบิดขึ้นหลังโรงเรียนตุ้มแล้วนานะแม่งเหินถลาลมมาจากข้างบนว้าวได้ยินระเบิดแล้วแบบเว้ยเคียวยะซังโดนระเบิดเหรอทั้งที่แบบไม่รู้ว่าคนที่โดนระเบิดคือใครอะแล้วเคียวยะมันก็สงสัยเว้ยแบบว่าเฮ้ยทำไมเธอถึงวิ่งมาถึงที่นี่คนแรกฮะเธอพุ่งถลาลมลงมาจากห้องชั้น3อย่างนั้นเหรอไม่ใช่ไม่น่าใช่คงบังเอิญสินะแล้วทำไมมึงรู้ว่าเป็นกูที่โดนระเบิดฮะคงไม่ใช่ละมั้ง
เออเพราะของอยู่ใน หืม
เป็นเพื่อนกันนี่แล้วนานะก็ทำหน้าแบบ เหวออะเหวอแบบ เพราะงั้นเนี่ยตัวที่ผมให้ในฐานะที่ผมเป็นคนที่ชอบอนิเมะแนวสืบสวนสอบสวน ก็เลยขอโหวตให้เคียวยะ เพราะว่าเป็นตัวละครที่เดาทางค่อนข้างยากไอโกโจไอนี่โกโจผมขอยังไม่ให้เพราะว่ายังไม่ได้ดู แต่ว่าไออิชิกามิยูเนี่ยอันนี้ผมอยากให้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเนื้อเรื่องของ อิชิกามิเนี่ยมันในคังุยะซามะซีซั่น2อ่ะ แม่งเป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้แบบ จุกอ่ะ มันทำให้กูจุกเลยอ่ะเพราะว่าเนื้อเรื่องตอนท้ายของคากุยะซามะซีซั่น2มันจะพูดถึงอิชิกามิย้อนไปในสมัยม.ต้น แล้วอิชิกามิมันไปชอบผู้หญิงอยู่คนนึงไอ้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันไปมี แฟนไอ้จริงๆไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันเหี้ยมันแบบมันหลอกตั้มผู้หญิงไปทั่วอะไรเงี้ยแบบโอ้ฉันจะตั้มเธอเย่โอ้โหโว้เย่ไออิชิกามิก็เลยแบบพุ่งหน้ายีดต่อยแล้วกลายเป็นว่าเรื่องนั้นอ่ะดันไปถึงหูของผู้หญิงที่อิชิกามิชอบ คือก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นน่ะดีกับอิชิกามิมากขอบคุณที่แชร์ให้นะฮะ คือมันดีมากเว้ยผู้หญิงคนนั้นทำดีกับอิชิกามิเหมือนแบบเป็นนางเอกสดใสเลยอ่ะ เออใช่ คุณท่านแน่นั่นแหละใช่เลยอิชิกามิแม่งเฮ้ยแกไอชั่วสบาดพุ่งอิชิกามิมันกระโดดแบบ
ประมาณ 100 แต่
one for all 1,000,000%เลยอ่ะมันใส่เต็มมากคือว่าเพราะด้วยความรักอะไรที่มีให้กับผู้หญิงคนนั้น
โอ้โฮ แล้วคือถ้าจำไม่ผิดอะมันไม่ได้ต่อยหมัดเดียวนะมันเหมือนมันซ้ำด้วยอะมัน
Smash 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 จนพอสุดท้ายอ่ะ
เออ
เรื่องไปถึงหูผู้หญิงเว้ยแล้วกลายเป็นว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะมันก็ปั่นเรื่องต่อว่าแบบอิชิงามิแม่งอิจฉาทำให้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันเกลียดอิชิงามิแบบเข้าไส้เลยแบบเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ไม่ดีอะไรมึงมันเลวอะไรประมาณนั้นเหมือนใส่ความอิชิงามิอ่ะ
อืม แล้ว
ไปสิไปสิ
แล้วไม่ใช่แค่ไอ้ผู้หญิงคนนั้นนะที่เกลียดอะแบบแล้วผู้คนทุกคนอะแล้วก็มองอิชิงามิว่า
ใช่ก็คือ เหมือนกลายเป็นใส่ความแบล็กเมลไปเลยอ่ะจุกอ่ะคือจุกจริงๆนะเว้ยแบบไม่ได้จุกเล่นๆคือแบบอยากปิดเลยอ่ะกูบอกให้นะถ้ากูเจอผู้ชายงั้นในชีวิตจริง <laughs> The Level Detroit Smash One for all 1,000,000%สตีนเนี่ยแหละคือเวทมนต์ของฉันตะบันหน้าทิ่มเลยไอ้เหี้ยผู้หญิงเหรอ
ครับ <chuckles> นะ
ฮะ
ไม่แต่ถ้าถามว่าไอ้
ไม่ดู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 
ถ้า
<laughs> ตัดทิ้งฮายาสกะไอเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆถึงขั้นเอามาตั้ง wallpaper iPad คือถ้าถามว่าผมชอบผู้หญิงแบบไหนที่สุดแบบฮายาสกะฮายาซากะ
ไม่ดู ครับ ใช่ พี่ชอบพี่เชื่อ เลย แบบ
ไอโอ้โหพระเจ้า <laughs> กูบอก พระเจ้าไอ้เหี้ยคือมันเป็นตัวละครที่แบบว่ากินตอแหลแรงมากนี่ในแชทก็คิดแบบกูกันทั้งหมดนั่นแหละ the best the best the best is the best girl in 2020เขาให้ moment แบบไหนกับเราอะคือแม่งสุดทุก moment เนอะวะน่ารักก็น่ารัก ดู cool ก็ดู cool พอยันแม่งก็ยันไปเลยอะยันหน้าทิ่มเลยเหี้ยตกเก้าอี้เลยอะยาโก้ best girl สุดยอดไปเลยแอนนี่เหรอแอนนี่มันโดนมันไม่ได้อ่อยพระเอกมันโดนพระเอกกระทืบซะมากกว่าไอ้นั่นเรางั้นฮายาสกะไอเอาไปซะอีตัวที่สองนี่แหละยากละมึงเป็นใครเนี่ยโคโตโกะเนี่ย
เออคนที่โดนทิ้งอะ
ไม่รู้จักช่างแม่งโดนทิ้งแมว
กล่าวหาตัวละครได้ยังไงไอฟิว
<laughs>
เราต้องละลาขนาดไหนอะพี่ถามหน่อย
เอ้าผมก็ไม่รู้ไงมันโดนทิ้งเปล่าวะจำไม่ได้
อะไรเนี่ย
คนละเรื่อง
เห็นไหมมึงก็ไปกล่าวหาอนิเมะมาดู
จาฮาร์ดอิโดซิโอ้โหชื่อมึง
เออ
ไม่อ่านนะโง่เฮงมึงตัวประกอบเกินไปไม่เอาเมเปิลอันนี้ยากเมเปิล
ไม่
เมเปิลน่ารักนะแต่กูรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นโลลี่อะแล้วมันน่ารักของมันอยู่แล้วอะ
เอาไงพี่ตัดเลยวะ
ตัดธรรมดาไปมิโคโตะ
มิโคโตะ
ไม่เคยดูอะ
มิโคโตะ
เดียวกัน
มิโคโตะ
ที
มันไม่ค่อยเอาผู้ชายอะตัด
โอ้ยแย่เลย
สองตัวละครที่กูอยากจะเลือกมาก ๆ ก็คือชิโนมิยะคางูยะ กับอุซากินะฮานะยูกิโนชิตะยูกิโนะเหรอไม่เอาอะปากนะตบ
ใจเย็น
กูเห็นมันพูดแล้วกูอยากจะตีปากแม่งเหลือเกินกูเห็นมันพูดในภาคหนึ่งแล้วกูอยากจะตบปากเออขอบคุณคุณกรณ์มากเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้เสียงเอื้อดังอีกแล้วใครเข้ามาใหม่เสียงดังตลอดเลยแป๊บนึง
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธไงเพื่อนพี่ไง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้คือกูอ่ะคือเลือกไอตัวละครหญิงแห่งโลกอนิเมะแห่งปี 2020 ตอนนี้กูเลือกไฮยาสกะไอไปคนหนึ่งแล้วจากไอคังยะซามะซีซั่น2นานาไม่เอาอ่ะนานามันน่ารักอะแต่มันเหี้ยไป
ถ้าไม่นับเรื่องใสมันนะมัน
คือกูไม่ดูขนาดนมอยู่แล้วเอาจริง
ใช่มันไม่
มึงนี่มันเฮี้ยจริงๆเลย
ๆ ถ้าแบบคางูยะเงี้ยมันเป็นคนแบบซึนๆ แต่ว่าเวลามันรักใครแล้วมันน่ารักมันรักเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ฮานะนี่มันกวนตีนอะกูให้คางูยะแล้วกัน
ด้วยเจรัก
ใช่ คางูยะแดน
อืม เพราะกูรู้สึกว่าคางูยะน่ารัก ในสายตากู
ใช่
อ่ะต่อไป คู่จิ้น
เขาก็เฮ้ยหลายคู่ว่ะพี่
อุ้ยเหี้ยหลายคู่เลิกยากว่ะ
ไหนดูดิมีคู่ไหนบ้าง
อ่ะเดี๋ยวกูไล่ทีละคู่ไอ้เฮียนี่กูไม่ดูตัด
อย่างนะอย่าง
จบเลย
ฮาจิมังกับยูกิโนะคู่ปากกูไม่ดูตัด
โอ้โห
ฮานาโกะกับเนเนะอันเนี้ยกูไม่ชอบหน้ามันกูตัดลุงสวัสดีฮะ นี่ศิลาดา ชื่อนี้ใช่ไหม ถ้ากูไม่ถึง 40 อย่าริอาจเรียกกูลุง ban from stream
เพราะมึงได้รับอิทธิพลมาเยอะแล้ว
ถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง ban from stream
อันนี้เตือนไว้ก่อน
กูกำลังใช้อำนาจในทางที่ผิดเนี่ย
กูมีนายกเป็นไอดอลก็ตัดตามนั้น
ตัดเลยชู
ตัดครับ ตัดไม่เอาโฮเกสึกับซากุระผู้หญิงนี่หว่า ผู้หญิงคู่เลยนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เฮ้ยยูริกูชอบเอาไปเลย
ไป
เดี๋ยว
หยอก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 
ซากุระมันเป็นผู้หญิงเหรอ
สภาพดูมีคุยไหมล่ะ
สงสัยซากุระแม่งเปลี่ยนแนวแล้วทิ้งซาสึเกะไปหาไอ้โฮตาไอ้โฮเกสึ
อ๋อคือมึงจะเล่นมุกนารูโตะใช่ไหม
เออถ้างั้น
จบแล้ว
เมลมันไป2 วันแล้วพี่เมลมัน2 วันแล้ว
Ban from stream
ใครเล่นไม่ฮาถอด
เออใครจะเล่นมุกไม่ฮา ban from server ไอสัตว์
มีนาโอมิกับลูรีจาก Hello World ด้วย
อ๋อไหน Hello World
นี่ไงนี่ไงอยู่ข้างคาโกยะ
เอาไปเลย
ไอ้นี่ไม่รีบจริงๆเลย
เคียวกับโทรุไม่ให้ ไม่ชอบหน้า
อย่างวะอย่างวะ
เออ
การโหวตครั้งนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
ใช่ครับมิยุกิกับคางูยะ มึงได้ไปแล้วไม่ต้องเอา
อย่างวะ
ไม่จะเลือกแล้วมั้งนาเซกับเนี่ยนาเซอะไรนะพี่
นาโอมิกับลูรินางเอกน่ารักแต่กูไม่ชอบพระเอก
โอเคไปครับ
ไอ้นาสากับไอ้
มึงจุ๊บกันกูหึงไม่เอา
โอ้โหเฮียพี่สอนแล้วผ่านดิโอ
สรุปนะครับผมให้ฮานะกับคิชินิคิ
ไปไปไปต้องไม่ต้องพูดไป
แค่นั้นแหละ พอละ
อีกคู่หนึ่งพี่อีกคู่หนึ่งอะ
สองคู่
ช่างแม่งเห็นหน้าโงเฮงกูก็ไม่ชอบแล้ว
Supporting Man of the Year
ตัวประกอบนี่เอง
ตัวประกอบ
นั่นไงพี่โทฟุกะนั่นน่ะ
กูเลงเหมือนกัน
โมมิจิ
ไม่สวย
คือผู้ชายด้วยพี่มันคือผู้ชายเลยพี่
นั่นแหละสิ่งที่ต้องการ
กูรู้ไอ้เฮียกับดักแรงมาก โอ้ตัวประกอบหญิงต้องเลือกอีกเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมิจิรุ
เอาไหมล่ะพี่
มิจิรุ
เอาไหมล่ะ
ไปตายซะฮายาสกะมิจิรุ
ไม่
อันนี้อยากให้มิจิรุจริงๆเพราะว่าเนื้อเรื่องแบบสุดมาก เออเพราะว่ามิจิรุอ่ะถือว่าเป็นตัวละครแบบเพื่อนที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยเว้ยเออมันดีมากๆแฟนเช่าอ่ะฮะโอ้ยขี้อายเนี่ยเหรอ
เฮ้ยน้องเขาน่ารักอยู่
เฮ้ยน้องน่ารักนะพี่
ถ้าขี้อายมึงจะเป็นแฟนเช่าทำไมฮะ
แฟนที่เขินอายไงพี่
มึงคิดดูนะเว้ยกูโดนแบบแฟนเช่าคนหนึ่งเงี้ยขอให้ไปจ้างอีกคนหนึ่งตังก็ไม่ออกให้กู
ออกเองด้วย
คือเหมือนแม่งมาฝึกงานแล้วมึงก็เอาตังค์ด้วยนะถ้าเป็นกูนะเว้ยกูจ้างแฟนเช่ามาเงี้ยแล้วมึงมาอายหลบหลังเสากูเดินไปจิกหัวตบแม่งเลยหยอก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 
เพลงแจ๊ไม่ได้ช่วยให้มึงปลอดภัยเลยอีเวน
อ่ะเนี่ยอย่างเอิร์ธเนี่ยถ้าสมมติว่ามึงไปเช่าผู้หญิงมาคนหนึ่งเนี่ยที่มึงชอบแล้วอยู่ๆมึงก็หลงรักแฟนเช่าคนนั้นขึ้นมา เออแล้วเสร็จแล้วแฟนเช่าคนนั้นอ่ะก็บอกเฮ้ยเนี่ยมึงไปช่วยจ้างอีกคนนึงให้กูหน่อยดิเสียตังค์ด้วยเขาขี้อายนะไม่บริการมึงหรอก <laughs> เป็นมึงทำไหม
โอ้คิดหนัก เงียบเลยว่ะไม่คิดหนักจริงไม่สองแง่สองงามมากเลยแบบอีกใจหนึ่งแบบเอ๊ะไอ้เหี้ยคนนึงกูชอบมันก็ใจให้กูไปเว้ยอีกใจหนึ่งแบบไอ้เหี้ยนี่ใครเดินกูต้องไปกับมึงอะ
แล้วกูต้องเสียตังค์ด้วยนะประเด็น
ถ้ากูจะเช่าแล้วขี้อายเดินไม่กล้าทำอะไรกูเช่าท่อนไม้ติดล้อเดินไปกับกูก็ได้
เช่าท่อนไม้ติดล้อเลย
ท่อนไม้ระวัง
เหี้ยถ้างั้นกูไปเดทกับ R2D2 ก็ได้วะ
เออ R2D2 เลยเหรอ ถามจริง
ขยะเดินได้
ด่าอนิเมะหนักสัตว์เลยเนี่ย มันไม่ไหวอัดอั้นนี่เฮีย
พวกกูด่าจริง
ใครคิดว่ากูด่าเล่นๆเอาคอนเทนต์ไม่ใช่กูด่าจากใจจริงเลยเนี่ยสุดท้ายน้องเขาก็ปรับตัวนี่แล้วตังกูล่ะชิบหอย เมียกูก็ไม่ใช่ไอเวนมิจิรุกูเอาไปเหอะเอ้ยโหวตได้2คนนี่หว่า
ใช่กูโหวต R2D2
ฮายาสกะ
เฮ้ยพี่ผมเดี๋ยวผมซิดผม
เล่นกูเป็นก็ไม่บอกกันเราเนี่ย
โอ้ยเล่นเป็น
มา submit โหวต เอาเป็น theme song ก่อนแล้วกัน
theme song เพลงขอเพลงนั้นเถอะขอร้อง
เซนติเมตอร์
<laughs>
เอาไปเลยเอาไป
นี่คืออะไรอ่ะ
เพลงไททันเหรอไหนอะเพลงไททัน
ชอบแค่สกายมาก
ไม่มี
มึงเอาจริงกูเห็นไททันแล้วกูเครียดมากเลยอะ
ทำไมวะ
มันมีเพื่อนกูคนหนึ่งเว้ยเอาเพลงของไททันไปทำนีนไปทำมีม
ลองไปฟังก็ได้นะพี่
ผมรู้สึกว่าไอเนี้ยโอเคสุดแล้วอ่ะอันนี้ขอลองฟังอันนี้หน่อยเอ้ายี่อยู่ใน Spotify ไม่อยากเปิดอ่ะเปิดก็ได้เปิดก็ได้
เปิดให้ได้
วายเหี้ย
ระเบิดหูระเบิดหู
ดับหมดแล้วกูพังหมดแล้วมันแก้วหูกูเนี่ยไลฟ์วันไหนบ้างใช่ไหมจริงๆอ่ะจะพยายามไม่ให้เกิน3วันแล้วจะไลฟ์แล้วเหลืออะไรอีกบ้างวะอันนี้ต่อไปจะเป็น Action or Adventure Anime of the Year ว่ะ
กูดู
เรื่องเดียวอ่ะ
ดูแค่อีเลน่า
ไม่ดูหนึ่งเรื่อง
ดูบางเรื่องเลยพี่
คือที่เล็งไว้นะคืออย่างเนี้ยตัด อันนี้ตัด
เดียวกัน
อันนี้ตัด อันนี้ตัด อันเนี้ยติดอันนี้ติด
อันนี้ติด
อันนี้ติด อันนี้ตัด อันนี้ตัด อันนี้ตัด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 เหลือ3เรื่องเหลือ3เรื่อง
พี่มันโหวตได้กี่ครั้งอ่ะ
ก็คือกูงงว่าไอ้ที่อีเลน่าเนี่ย
โหวตได้4นี่มาเอาไปเลย3
เลยไปหมดเลยเหลืออีกแค่อันเดียว choice เดียว
Fire Force ยังไงก็ให้ครับเอาจริงๆ
ใช่ Fire Force ควรให้
ไฟฟอร์สให้
โอเค
อ่ะมาต่อไปจะเป็น Comedy Anime of the Year คากุยะซามะเอาไปก่อนเลย
ไปเลยไปก่อนเลยโอเคใช่
สกิเอาไป
เหลือแค่ที่เหลือ
เมเปิล
เมเปิลตลกเหรอวะไม่ได้ดู
กูว่าไอ้ Sleepy Princess เนี่ยไอ้กูว่าปั่นจัดเลย Princess Connect
Connect รีได
อะไรพี่
หาไม่เจอ
เอาไปไหนแล้วกัน
Romance Anime of the Year
คางูยา
คางูยาเอาไปแต่จริงๆอีกเรื่องนึงที่อยากให้คือแฟนเช่าจริงๆอีกเรื่องนึงที่อยากให้คือแฟนเช่าเพราะค่อนข้างโรแมนติก
แล้วหัวชมพู แล้วหัวชมพู
เรื่องมึง เรียบร้อยโหวต submit ไป
ผลโหวตแล้วผลโหวต
ตอนนี้อนิเมะประจำ
เย็ด
ที่หนึ่ง
ดีใจ
เอาเลย
ฉันดีใจดีใจมาก
ที่หนึ่งตอนนี้คือไททันยังไงก็ไททันแหละเอาจริงๆไม่แปลกใจหรอก Promise Neverland ซีซั่น2ก็ตามมาโฮริมิยะเรื่องอะไรวะไม่รู้อะถ้ามึงดูผ่านไอ้แมวอดัตตาตากูจะตบ
กูดู
แมวดัตตาอะไรวะ
กูดูผ่านอนิเมะ
แมวดัตตา